สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุผู้สุคนมากิน ขนมจีนน้ำยาค่ะ เบิ่ง ข้าวปุ้นว่ามัน 2 กิโลครึ่งค่ะ น้ำยาค่ะ เฮ็ดหม้อบักใหญ่ แต่ว่าตักมาได้ส่ำนี้ค่ะ หม้อน้อย ตักใส่หม้อน้อยนะคะ อันผักเฮาก็สิมีใบอันสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ถั่วงอก ยอด อิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น ยอดพีช ต้นอันบักถั่วพีชนะคะ แล้วก็มีแตง แล้วก็มีผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว มาค่ะ เรามาเอาลงสะก่อนจักกิโลหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ลงสะก่อนโลหนึ่ง เอาราดกันเลยค่ะ ราดกันเลย ฮ้อน ฮ้อนอยู่ค่ะ ร้อนๆ อยู่เลย เพิ่งเฮ็ดแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีนค่ะ มีอันลูกชิ้นปลาเล็กนะคะ โอ้ย น้ำลายไหล เป็นไงค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ก่อนสิมากินกันก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษด้วยค่ะเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะคะ อันสิใส่ช้อนกับส้อมค่ะ สิมมบ่บุนี่ เสียมมไหม มาดูกันนะคะ กิน เฮาต้องซดน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ คำแรกซดน้ำ นัวมาก น้ำยาป่าค่ะ นัวมาก ผักค่ะ ผักลงไป ว่าละตัว สิบ่แล้วมือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ถึงจะกินขนมจีนก็บ่คักค่ะ ต้องใช้มือ อันนี้ยอด อันนี้อ่อนนะ แซ่บค่ะ แซ่บๆ มาค่ะ พี่ แนวมันแซ่บ แนวมันแซ่บ ตำทุกอย่างบวบๆ ค่ะ บ่ค่อยมักแหลกปานใด กระชาย หอม มื้อนี้มาโต๊ะใหญ่ค่ะ โต๊ะน้อยบ่พอวาง <laughs> ตอนนี้ก็ยังว่างบ่หมดอยู่ค่ะ มันมีโต๊ะเสริม ข้าวปุ้นนี่ กินได้เกือบคุมื้อค่ะ กินได้กินดี แซ่บ ยอดพีช หมากถั่วพีชนะคะ แซ่บ มัน คือคล้ายๆว่า ยอดอ่อนทานตะวันบ่ แต่ว่าก็แซ่บค่ะ กินแบบลาวๆ น้ำลาวๆ ขนมจีนเพิ่มค่ะ พอแล้ว น้ำราดค่ะ ตั้งหลายค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ อันนี้ตักมา หม้อน้อยซื่อๆค่ะ หม้อใหญ่ยกบ่ไหวค่ะ คันได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดน้อยบ่เป็น ว่าสิเฮ็ดน้อยๆ ก็บ่น้อยเด้อค่ะ ยามใดก็ได้ ว่าเฮ็ดหม้อน้อยๆ ใช่ปะ อันใดก็อย่า หม้อน้อยไปค่ะ ออกมาแล้วบ่น้อยจักเทื่อค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร กินได้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อ แช่ตู้เย็นไว้ได้กินได้ดนอยู่ค่ะ บ่ได้เสียง่ายค่ะ บ้านนี้ ถั่วงอกลงหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องเติมไอ้อันนั้นยากค่ะ บ่ต้องเติมบักพริกผงพริกหยังยากค่ะ บักพริกเป็นหน่วยแล้วค่ะ บักพริกแห้งใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ได้ยาก สะระแหน่ แซ่บ กินบ่แฮงปานใดค่ะ แซ่บ พอดีกิน ค่ะ ข้าวปุ้นก็เส้นเหนียวดีค่ะ ผักก็เต็มถาดค่ะ จนเกือบเบิดค่ะ แซ่บ ลูกชิ้นปลากับน้ำยาขนมจีนนี่มันเข้ากันนะคะ แซ่บค่ะ ใช่ หอม ปลายมิ้นงามๆ มาแนวนี้ก็แซ่บคือเก่าค่ะ แซ่บ แซ่บๆ คือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ